เฮ้ยเจออะไรกัน ฮะ ไหนลิง
อยู่บนภูเขานู่นใช่ เล่งเล่งตั้งเล่ง
อุ้ยมีลิงด้วยอ่ะ
กล้วยกล้วย
มีลิงด้วย
ดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ป่าพาพี่นัทกับน้องเดียแล้วก็พี่แก้มมาเที่ยวที่อุทยานเขางูบรรยากาศด้านในเป็นไงพาไปชมกันเลย
อุทยานหินเขางูตั้งอยู่ตำบลเกาะพลับเพลา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี อยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวเอง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไป
ไม่เคยเดินเลยเพราะมันร้อน
นัท ไปตะโค้งกันมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเลย มาเลย
นิว <laughs> น้องโชว์โรบิก
พี่เตยไม่รู้
ป้านี่ป้า
นี่แกล้งพี่เตย
พี่ไปด้วย น้องไปด้วย นี่ด้านนี้จะมีร้านอาหารด้วย
แม่ดูเขาทำคนเดียว
น้องนิ้วมีปลาป่ะดูดิ มีปลาไหม เนี่ยแก้มดูตรงนี้ปลาเต็มเลย มีป่ะ เฮ้ยนัดปลาอะไรอ่ะมีปลาคาร์ฟด้วยเนี่ย
เฮ้ยปลานิโม่ ไม่มี
อันนี้ปลาคาร์ฟนี่ไงปลาคาร์ฟนิ้วเห็นไหม
ปลาส้มๆอ่ะเรียกว่าปลาครับนี่มันจะต้องมีนี่ปลาเปล่า
มีปลาเปล่า
ลูกกบเต็มเลย
<laughs> มีลูกกบด้วยเหรอ ไหน
อุ้ยลูกออส
เฮ้ย
อุ้ยแก้มใบบัว เต็มเลย
ไปเดินไปเลยไปเร็ว นัดหนูนี้เดินไปตรงโค้งเลยนะ
ยังไม่มานาย ตังเมรอก่อนลูก
นิวมาเร็ว ไปเร็ว ไปตามพี่นัทไปเร็ว
เดี๋ยวเป็นมือนี่ค่ะรอด้วยสิเฮ้ยแก้มดูนี่สวย ตรงนี้มีแต่หญ้าหญ้าบังน้ำ
<laughs>
เนี่ย
ไหนดูอะไรกัน
หญ้าเดินมาดิ
ไหนดูอะไรกัน
แก้มมีแมลงอะไรไม่รู้ไอ้ส้มๆอ่ะ
ไอ้เขียวๆเขาเรียกว่าแหนเป็นอาหารปลา
อุ้ยแก้มมีอาหารปลาด้วยน้ำตาล นี่ไงปลา
โหเราจะเดินไปถึงไหมเนี่ยแก้ม เราจะเดินไปถึงไหม น่าจะถึงเนาะ
ก้อนหิน โอ้นิวดูเข้ารังมดแหละ รังมดอ่ะ นิวแก้มดูนิวดิ
ไหนปลา
วิ่งมาหน่อยเนี่ย
อุ้ยปลาเต็มเลย
ปลาตะเพียนน่าจะเป็นแบบ
ฮะ
ทำไมน้ำมันจมอ่ะ
เออ
น้ำก็ค่อยเหลือ
ลึกน้ำลึกมากเลย เดี๋ยวเผลอตกไปนะขึ้นไม่ได้เลยนะ
เออใช่ดิ
มีเต่าด้วย
ไหน
ใครเห็นเต่ามั่ง
เฮ้ยเต่า
มีเต่าด้วย
ผีเสื้อ
<laughs> เห็นเต่าไหม
เต่าเต่าเต่า เต่า เต่า
ด้วยเต่ามาแล้ว
ลูกเต่า ดูดิ
เหมือนที่เราไปดูที่สมุทรสาคร
เต่า
ลูกเนี่ยลูกนี่เต่า ลูกเต่าอยู่นั่น มีสามมีสี่เต่า
เฮ้ยเจออะไรกัน ฮะ ไหนลิง
นู่นใช่ เล่งเล่งเจ้าเล่ง
อุ้ยมีลิงด้วยอ่ะ
เจอเพื่อนอ่ะนะ
มีลิงด้วย <laughs> น้องนิว ดูเรือเป็ดดิ เรือเป็ดไม่มีอันนี้เขาเรียกว่าเรืออะไรนะเรือปั่นใช่ไหม
ข้าวมาแล้วนะเนี่ย
แก้มเขาเรียกว่าเรือปั่นใช่ไหม
ใช่ ป่าดูนกดิ
ไปขึ้นสะพานเร็ว <laughs> เอานิวไปตามพี่ไป
รอด้วย ตัวใหญ่อะ
เมื่อเดินเที่ยวเสร็จเราก็มาทานอาหารร้านไหนอุทยานหินเขางูราชบุรีนะครับร้านนี้อร่อยมากเลยร้านนี้จะตั้งอยู่หน้าทางเข้าอุทยานเลยนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five, she went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock, tick Tock. Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock struck six, oh fiddle six. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. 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 Hickory dickory dock.